ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า บทที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ท้าทายผู้นำเผ่าเทพธิดาน้ำแข็ง หวงปิงปิงมองไปที่ถังซานด้วยความประหลาดใจส่ายหัวและพูดว่าข้าเอาเงินของเจ้าไปและไม่อยากฆ่าเจ้า ถังซานกล่าวว่าถ้าข้าไม่พิสูจน์ว่าข้ามีกำลังเพียงพอ ข้ากลัวว่าความร่วมมือของเราจะมีปัญหาในอนาคต หากเป็นกรณีนี้ควรแก้ปัญหาก่อนเพื่อให้เราสามารถยึดถือการเจรจาอย่างเท่าเทียมกันได้ ดวงตาที่สวยงามของหวงปิงปิงรีลงเล็กน้อยดูเหมือนว่าเจ้าจะมั่นใจในตัวเองมาก ความสามารถในสายเลือดของเจ้านั้นดีจริงๆแต่ก็ยังห่างไกลจากข้าใช่ข้าสัญญากับเจ้าหากเจ้าชนะข้าจะไม่พรากเขาไปในเวลาเดียวกันข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออำนวยความสะดวก หากเจ้าแพ้ข้าจะพาเขาออกไปและข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ด้วย ถังซานจ้องที่เธอด้วยดวงตาที่แผดเผาและพูดว่า ถ้าข้าแพ้เจ้าสามารถพาพี่ใหญ่ออกไปได้แต่ถ้าเธอทำร้ายเขาอีกเล็กน้อยในอนาคตอันใกล้ข้าจะทำให้พวกเจ้าทั้งหมดกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง เมื่อเขากล่าวประโยคนี้น้ำเสียงของเขาสงบแต่ก็ปล่อยความสง่างามที่อธิบายไม่ได้ออกมาอย่างมองไม่เห็น ถังซานกลายเป็นอีกคนหนึ่งเช่นนี้นับประสาหวงปิงปิงแม้แต่อูปิงจี้ก็ไม่เคยเห็นเขามาก่อนดูเหมือนเขาจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในวินาทีนั้นเขาค่อนข้างโกรธเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อกับผู้อาวุโสของเผ่าเทพธิดาน้ำแข็งมากนัก แต่ในการแลกเปลี่ยนครั้งก่อนทุกสิ่งที่เขาทำก็เพื่อเผ่าเทพธิดาน้ำแข็ง ความคิดที่เกิดขึ้นยังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเผ่าเทพธิดาน้ำแข็ง หลังจากที่ถังซานนำอู่ปิงจี้มาผู้อาวุโสต้องการบังคับนำอู่ปิงจี้กลับไปที่กลุ่มเพื่อรับการตรวจสอบซึ่งทำให้ถังซานโกรธมาก ถังซานเข้าใจดีว่าผู้อาวุโสผู้เย่อหยิ่งต่อหน้าเขาอาจมองแค่ว่าเขาเป็นมนุษย์หากเขาไม่พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขาก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายในการดำเนินการ นี่เป็นนิสัยของอสูรและภูตทั้งสองเผ่าตลอดมาและความแข็งแกร่งเป็นพื้นฐานสำหรับการดำรงอยู่เช่นเดียวกับที่แมวตัวใหญ่เชื่อมั่นในถังซานไม่เพียงเพราะถังซานช่วยชีวิตประชากรพยัคฆ์ผสมทั้งหมด แต่ยังเป็นเพราะถังซานเอาชนะเขาแบบตัวต่อตัวในสนามรบนอกจากต้องขอบคุณถังซานแล้วเขายังมั่นใจอีกด้วย ในทิศทางที่ผู้อาวุโสกลับสู่ตระกูลเทพธิดาน้ำแข็งเราจะออกจากราชสำนักจากทิศทางนั้นและหาที่ต่อสู้นอกศาลบรรพบุรุษ พี่ใหญ่จะได้เห็นชัยชนะ ข้าให้ห้าพันเหรียญแก่ผู้อาวุโสและถ้าท่านชนะท่านจะยังคงเอาเหรียญธาตุเหล่านี้ไปและข้าจะไม่ต่อต้านท่านและอนุญาตให้ท่านจากไปอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามข้าหวังว่าท่านจะสามารถใช้บัลลังก์เยือกแข็งเพื่อชำระสายเลือดของพี่ชายของข้า อย่างน้อยก็ให้สามารถปลูกฝังให้ถึงจุดสูงสุดระดับเก้าได้ หวงปิงปิงมองไปที่ถังซานด้วยความรู้สึกแปลกๆในใจ เมื่อถังซานพูดคำขู่ก่อนหน้านี้หัวใจของเธอก็พลาดจังหวะราวกับว่าเธอทำอะไรผิด เขามีความมั่นใจจริงๆที่จะเอาชนะตัวเองหรือไม่แต่สิ่งนี้เป็นไปได้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้บัลลังก์เยือกแข็งแต่เขายังเป็นขุมกำลังที่ระดับสุดยอดของราชาภูต หวงปิงปิงรู้สึกเสียใจเล็กน้อยกับการฝึกครั้งก่อนของเขาในการบังคับให้อู่ปิงจี้ออกไปอันที่จริงเธอคิดเรื่องนี้อยู่ในใจแล้วและเธอจะพยายามมาอย่างเต็มที่เพื่อส่งเสริมความร่วมมือนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกสิ่งที่ถังซานกล่าวก่อนหน้านี้ทำให้เธอประทับใจ อย่างไรก็ตามความร่วมมือเป็นส่วนของความร่วมมือและผู้ที่อยู่ในตำแหน่งผู้นำก็มีความสำคัญมากเช่นกันในใจของเธอเธอไม่มีความคิดที่จะทำร้ายอู่ปิงจี้เลยเธอจึงจะพาเขาไป อย่างแรกเธอสามารถกลับไปและพยายามทำให้ลูกหลานรุ่งเรืองประการที่สองจะดีกว่าสำหรับกลุ่มเทพธิดาน้ำแข็งที่จะลืมไปว่าตัวประกันอยู่ในมือของเธอเองเธอไม่คิดว่าปฏิกิริยาของคู่ต่อสู้จะใหญ่โตขนาดนี้ ผู้อาวุโสออกไปตอนนี้หรือรอจนถึงเช้าพรุ่งนี้ถังซานถาม หวงปิงปิงได้คิดออกแล้วดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการถ่วงเวลาเธอมีการตัดสินใจอยู่ในใจในการต่อสู้ครั้งต่อๆไปแม้ว่าเธอจะชนะเธอก็ยังต้องอ่อนโยน อย่างน้อยเธอก็สามารถรับรองความปลอดภัยของชูราผู้นี้เพื่อบรรเทาความตึงเครียดบางอย่าง หวงปิงปิงชัดเจนมากเกี่ยวกับความจริงที่ว่าการประมูลของศาลบรรพบุรุษมีราคาสูงเสียดฟ้าดังนั้นเธอจึงเชื่อในความร่วมมือในการเคลื่อนย้ายของถังซานกับปรมาจารย์วงเวทและเธอไม่ต้องการทำให้เขาขุ่นเคืองจริงๆอูปิงจี้ขยิบตาให้ถังซานและถังซานก็ส่ายหัวเบาๆพวกเขาอยู่ด้วยกันมานานและพวกเขาก็มีความเข้าใจโดยปริยายแล้วอูปิงจี้ถามถังซานว่าเขาต้องการบอกอาจารย์ของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ คำตอบของถังซานคือไม่ แม้ว่าจางห่าวซวนจะเป็นขุมกำลังระดับพระเจ้าแล้วแต่เขาเป็นเพียงระดับเริ่มต้นเท่านั้นและเขายังอยู่ไกลจากหวงปิงปิง นอกจากนี้หวงปิงปิงยังมีบัลลังก์เยือกแข็งอีกด้วยเมื่อเขาใช้บัลลังก์เยือกแข็งนี่คือผู้ทรงพลังในระดับของราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่ ถังซานเพิ่งบอกว่าเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้บัลลังก์เยือกแข็งแต่ถ้าจางห่าวซวนมาและหวงปิงปิงรู้สึกถึงอันตรายมันคงยากที่จะพูด ดังนั้นถังซานจึงคิดเกี่ยวกับมันตั้งแต่แรกแล้วเขาต้องเผชิญสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาเพียงลำพังหวงปิงปิงไม่ต้องเก็บของมากนักทั้งสามคนเดินตรงออกจากโรงแรมเสือขาวเช่ารถม้าหน้าโรงแรมและตรงไปที่ลานบ้านของบรรพบุรุษ หวงปิงปิงต้องการกลับไปที่เผ่าเทพธิดาน้ำแข็ง ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องเลือกทางออกไปทางเหนือ นั่งในรถม้าไม่มีฝ่ายใดพูดอารมณ์ของอูปิงจี้นั้นซับซ้อนที่สุดในเวลานี้แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักฐานการฝึกฝนที่แท้จริงของหวงปิงปิงแต่เขาคาดหวังว่าจะเป็นระดับพระเจ้าอย่างแน่นอน ถังซานต้องการท้าทายอำนาจระดับพระเจ้าอย่างไรอย่างไรก็ตามจากคำพูดก่อนหน้าของถังซานเขารู้สึกว่าถังซานมีความมั่นใจจำนวนหนึ่งและเขาไม่เคยเห็นถังซานทำสิ่งที่ไม่แน่ใจมาก่อน หวงปิงปิงกล่าวก่อนหน้านั้นเมื่อพิจารณาจากเลือดของเขาแม่ของเขาควรจะเป็นผู้อาวุโสระดับพระเจ้าของตระกูลเทพธิดาน้ำแข็ง กล่าวอีกในหนึ่งแม่ของเขามีแนวโน้มที่จะมีชีวิตอยู่และจากมุมมองของเขา อู่ปิงจี้ต้องการไปที่เผ่าเทพธิดาน้ำแข็งจริงๆเขาต้องการดูว่าแม่ของเขาเป็นอย่างไรแม้ว่าจะตกอยู่ในความเสี่ยงก็ตาม ดังนั้นเขามีการตัดสินใจในใจแล้วเมื่อถังซานพ่ายแพ้เขาก็แสดงความขอบคุณหวงปิงปิงทันทีที่ไปที่เผ่าเทพธิดาน้ำแข็งและปล่อยให้ถังซานกลับไป ในทางกลับกันถังซานกลับสงบมากเขาควบคุมทั้งคู่เมื่อวานนี้และดูเหมือนว่าคนทั้งหมดของเขาจะเข้าสู่ห้วงแห่งการลืมทุกสิ่งลมหายใจทั่วร่างของเขาบรรจบกันและมีรัศมีแสงจางๆปกคลุมผิวของเขา หากไม่สังเกตให้ดีจะไม่พบและหากสังเกตดีๆเจ้าจะรู้สึกได้ถึงออร่าแปลกๆในตัวเขา หวงปิงปิงจ้องมองไปที่ถังซานเกือบตลอดเวลาและแทบไม่เคยมองไปที่อู่ปิงจี้ในการต่อสู้ครั้งต่อไปเราควรทำความเข้าใจอย่างไรดีนี่คือคำถามที่เธอกำลังคิดอยู่ สำหรับเธอเธอไม่เคยคิดเลยว่าการแพ้ให้กับถังซานจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอก็ไม่แพ้ในฐานะหัวหน้าเผ่าของเทพธิดาน้ำแข็งนี่คือความภาคภูมิใจของเผ่าเทพธิดาน้ำแข็ง เมื่อพวกเขาออกมานอกราชสำนักท้องฟ้าก็มืดสนิทและพวกเขาทำได้เพียงใช้แสงสลัวของดวงดาวและดวงจันทร์แทบจะไม่สามารถมองเห็นกัน รถมาส่งพวกเขาไปยังที่แห่งหนึ่งนอกศาลบรรพบุรุษไปสิบกิโลเมตรถังซานให้เงินและขอให้คนขับรถม้ารอที่นี่สักครู่ รถม้าคันนี้อยู่ในศาลบรรพบุรุษ ดังนั้นจึงจะสะดวกกว่าและผ่านง่ายกว่ามาก ขั้นตอนต่อไปคือการปีนภูเขา ทางออกทิศเหนือของลานบรรพบุรุษเป็นเนินเขาสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างใกล้กับศาลบรรพบุรุษดังนั้นเจ้าต้องไปไกลกว่านี้และพยายามหาที่ต่อสู้เพื่อไม่ให้มองเห็นจากศาลบรรพบุรุษได้ง่าย สถานการณ์ดังกล่าวมักเกิดขึ้นในศาลบรรพบุรุษไม่อนุญาตให้มีการต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวในศาลบรรพบุรุษดังนั้นโดยปกติพวกเขาสามารถออกไปนอกศาลบรรพบุรุษเท่านั้น ระหว่างทางพวกเขาไม่ได้สื่อสารกันอีกต่อไปพวกเขาปีนข้ามเนินเขาสองลูกและมาถึงทุ่งราบที่ค่อนข้างราบเรียบ หวงปิงปิงเป็นผู้นำในการหยุดและพูดว่าที่นี่ ถังซานหันศีรษะเล็กน้อยและกล่าวว่าใช่ท่านพี่โปรดคอยดูจากข้างทางไม่ว่าท่านจะเห็นอะไรในวันนี้โปรดเก็บเป็นความลับให้ข้าด้วย บทที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด เขตแดนที่ดีและไม่ดี อืมอู่ปิงจี้พยักหน้าและไม่พูดอะไรมาก เขารู้อยู่เสมอว่าถังซานมีความลับเช่นเดียวกับที่เอาชนะนักดาบพยัคฆ์ผสมที่อยู่จุดสูงสุดระดับเก้าถังซานใช้ความสามารถเกินกว่าความรู้ความเข้าใจของเขา ตอนนี้ถังซานต้องการท้าทายขุมกำลังระดับพระเจ้าอู่ปิงจี้ก็ต้องการดูว่าน้องตัวน้อยของเขาลึกแค่ไหนและทำไมเขาถึงต่อสู้กับขุมกำลังระดับพระเจ้า อูปิงจี้จงใจไปไกลกว่านี้ถังซานและหวงปิงปิงยืนตรงข้ามกันเพียงสิบเมตร หวงปิงปิงพูดอย่างเย็นชาเจ้าอยากจะต่อสู้กับข้าจริงๆหรือมันสายเกินไปที่จะเสียใจตอนนี้ ดังนั้นข้าสามารถรับรองได้ว่าข้าจะช่วยชีวิตเขาแม้ว่ากลุ่มจะไม่เห็นด้วยกับความร่วมมือกับมนุษย์ข้าจะปกป้องเขา ถังซานส่ายหัวและพูดว่าข้าบอกว่าพี่ใหญ่ไปกับเจ้าไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเผ่าเทพธิดาน้ำแข็งแต่งงานกับพวกเราจริงๆในอนาคตพี่ใหญ่สามารถกลับไปหาแม่ของเขาแต่ไม่ใช่ตอนนี้ หวงปิงปิงกล่าวอย่างเฉยชาข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะเป็นคนดื้อรั้นเช่นนั้นแล้วมาดูว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้อย่างไร ขณะที่เธอพูด ลมหายใจในร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและความหนาวเย็นก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันที แสงวาบบนร่างของถังซานและเขาไปถึงเกือบร้อยเมตรเกือบจะในทันทีและเขาก็เปิดระยะห่างจากหวงปิงปิงโดยตรงเขาใช้แผ่นวงเวทเคลื่อนย้าย ด้วยความใกล้ชิดกับขุมพลังระดับพระเจ้าเขาคงไม่มีโอกาสใช้ทักษะของเขาเลยด้วยซ้ำและเขาจะถูกบังคับโดยคู่ต่อสู้ สถานที่ที่วิญญาณน้ำแข็งแข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่การป้องกันที่ยากแต่เป็นองค์ประกอบน้ำแข็ง เขาคุ้นเคยกับจิตวิญญาณน้ำแข็งเป็นอย่างดีและมือของเขาสามารถควบคุมความเย็นของจิตวิญญาณน้ำแข็งระดับพระเจ้าได้ดีเขาเคยต่อสู้กับหวงปิงปิงมาก่อน ดังนั้นในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายสิ่งแรกที่ถังซานทำคือทำตัวให้ห่างจากกันและกันห่างกันหนึ่งร้อยเมตรแม้แต่การโจมตีของขุมกำลังระดับเทพก็ยังอ่อนแอลง เมื่อเห็นการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วของถังซานดวงตาของหวงปิงปิงก็ขยับเล็กน้อยรูปแบบการเคลื่อนย้ายนี้น่าสนใจจริงๆจากนั้นเธอเห็นว่าถังซานมีค้อนพิเศษอยู่ในมือมีสีดำแต่มีแสงสีแดงจางๆเมื่อค้อนนี้ปรากฏขึ้นกระแสลมร้อนก็ปรากฏขึ้นในร่างกายของถังซานปิดกั้นอากาศเย็นที่ไหลผ่านท้องฟ้าและพื้นดิน มันคือค้อนห้าวเทียน นี่เป็นหนึ่งในความมั่นใจของถังซานในการท้าทายขุมกำลังระดับพระเจ้าค้อนห้าวเทียนนั้นทำมาจากไฟสวรรค์ทองคำและหลังจากการพัฒนาของถังซานมันก็กลายเป็นค้อนที่ดีของเขาและยังเป็นอาวุธอีกด้วย หนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดของถังซานในชีวิตก่อนหน้านี้คือค้อนท้ายที่สุดเขามีจิตวิญญาณคู่นอกจากจักรพรรดิเงินครามแล้วอีกอันหนึ่งคือค้อนห้าวเทียนที่รู้จักกันในชื่ออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด ด้วยค้อนในมือรัศมีของเขาก็เพิ่มขึ้นทันทีและดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้นตามนั้นรัศมีสีม่วงจางๆปะทุขึ้นและพลังจิตของเขาก็เพิ่มขึ้น ในเวลาเดียวกันกับที่ร่างกายของถังซานเปลี่ยนไปโดยที่ร่างกายของหวงปิงปิงเป็นศูนย์กลางโลกของน้ำแข็งและหิมะภายในเส้นผ่านศูนย์กลางห้าร้อยเมตรก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ใช่มันเร็วมากในอาณาเขตระดับเทพสามารถเกิดขึ้นได้ภายในขอบเขตที่กำหนดซึ่งเป็นความสามารถอันทรงพลังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับขุมพลังระดับเทพยิ่งไปกว่านั้นนี่คือผู้อาวุโสของเผ่าเทพธิดาน้ำแข็ง โลกกลายเป็นน้ำแข็งและเรียบราวกับกระจกหิมะตกหนักและอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วแม้แต่อูปิงจี้ที่เปลี่ยนวิญญาณน้ำแข็งระดับสูงก็ยังต้องถอยห่างออกไปและยังรู้สึกหนาวสั่นได้ดวงตาเปิดทั้งสองข้างโดยไม่กระพริบตาและจ้องมองการต่อสู้ที่จะปะทุขึ้นเมื่อใดก็ได้ เขาเข้าใจว่าที่ถังซานนำเขามาในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อให้เขาเห็นผลการทดสอบเท่านั้นแต่ยังให้เขาเห็นการต่อสู้อีกด้วยลีลาการต่อสู้ของปรมาจารย์ระดับเทพโดยการสังเกตวิธีการต่อสู้ของหวงปิงปิงอูปิงจี้จะต้องสามารถเรียนรู้ได้มากมาย นี่เป็นรูปแบบขยายของเส้นทางน้ำแข็งโลกน้ำแข็งเหรอ ในทุ่งน้ำแข็งที่กลายเป็นน้ำแข็งนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความแข็งแกร่งของเจ้าของคนที่มีความสามารถของน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หวงปิงปิงเกือบจะร่อนลงไปที่พื้นเหมือนลูกศรน้ำแข็งและบินตรงไปยังถังซานซึ่งอยู่ห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตร ในขณะนี้แสงในดวงตาของถังซานเปลี่ยนไปตาซ้ายของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวและตาขวาเปลี่ยนเป็นสีดำราวกับว่าพลังพิเศษลอยอยู่เหนือหัวของเขา นี่คือการหลอมรวมของสวรรค์และนรกการแทนที่ของโชคและโชคร้ายเขตแดนสองขั้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ถังซานใช้เขตแดนนี้ในสนามรบ หวงปิงปิงซึ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพียงรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะถังซานที่อยู่ไกลออกไปดูเหมือนจะสูงขึ้นในทันทีและทุกสิ่งรอบตัวเขาอยู่เหนือการควบคุมของเธอ ระหว่างทางเดียวที่เธอเคลื่อนไปข้างหน้าน้ำแข็งก็แตกในทันใดทำให้เธอเปลี่ยนทิศทางการเลื่อนทันทีไม่เพียงเท่านั้น แต่เกล็ดหิมะบางๆก็กระพืออยู่ตรงหน้าเธอบังสายตาของเธอ สิ่งที่ทำให้หวงปิงปิงตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือพลังของสายเลือดของน้ำแข็งซึ่งทำงานได้อย่างราบรื่นหยุดนิ่งอย่างกระทันหันและเลือดดูเหมือนจะแข็งขัดขวางการเคลื่อนไหวของเวลาของเธอและอดไม่ได้ที่จะเงียบ แม้ว่าเธอจะบังคับให้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเธอแก้ปัญหาเหล่านี้ในชั่วขณะหนึ่งแต่เธอก็ได้รับผลกระทบในทันทีและไม่ต้องรีบไปหาถังซาน และในขณะนั้นถังซานก็เคลื่อนไหวร่างกายของเขาหมุนไปที่จุดนั้นและค้อนห้าวเทียนในมือก็เหวี่ยง ทันใดนั้นรังสีทองคำขาวก็พุ่งออกมาจากเขาเมื่อรังสีทองคำขาวพุ่งเข้าใส่ค้อนห้าวเทียนทันใดนั้นกลายเป็นสีแดงทองสีแดงสด อุณหภูมิสูงที่ลุกโชติช่วงก็พุ่งออกมา ทำให้ความหนาวเย็นโดยรอบกลายเป็นความร้อนที่ลุกโชนในทันที สายเลือดทองคำพยัคฆ์ผสมและค้อนห้าวเทียนถูกหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์และทองคำชั้นดีของค้อนห่าวเทียนก็ระเบิดเป็นแสงระยิบระยับในทันทีและความร้อนที่แผดเผาดูเหมือนจะปะทุไปทั่วโลกและตรงไปที่หวงปิงปิง สองขั้วคือการแบ่งขั้วของโชคและความโชคร้ายศัตรูจะเผชิญโชคร้ายและผู้ร้ายจะโชคดี สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคืออาณาจักรจะปรับสมดุลระหว่างโชคและโชคร้ายโดยตรงยิ่งฝ่ายตรงข้ามโชคร้ายมากเท่าไหร่ถังซานก็จะยิ่งโชคดีและเขาไม่ต้องกังวลว่าฟันเฟืองจะมืดครึ้ม หวงปิงปิงตบมือขวาของเธอแต่เท้าของเธอลื่นอย่างลึกลับและพลังของผลึกน้ำแข็งที่ควบแน่นกลายเป็นสายเลือดเบาบางอีกครั้งซึ่งลดพลังของฝ่ามือของเธอลงอย่างมาก เธอต้องบังคับพลังปราณและเลือดและวางแท่งน้ำแข็งไว้ข้างหน้าเธอเธอแทบจะไม่สามารถสกัดกั้นการทิ้งระเบิดของค้อนห้าวเทียนได้แต่ค้อนร้อนทุบน้ำแข็งทันทีและอุณหภูมิสูงส่งผลกระทบต่อหวงปิงปิงเป็นอย่างมาก ถังซานใช้ประโยชน์จากโมเมนตัมในการหมุนและค้อนอันที่สองของวิธีค้อนสะบั้นปั่นป่วนก็ทุบอีกครั้งความเร็วของเขาเร็วมากและน้ำแข็งที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาถูกใช้เพื่อลดการเสียดสีและไม่มีวี่แววว่าจะสูญเสียการควบคุมร่างกายของเขาเลยเมื่อค้อนอันที่สองมาถึงมันก็เหมือนกับตอนที่หวงปิงปิงรวบรวมกำลังของเขาอีกครั้งแต่ยังทำไม่เสร็จ ต่อต้านอย่างอดทนอีกครั้งคราวนี้หวงปิงปิงถูกค้อนทุบถอยหลังไปสามก้าวความแข็งแกร่งของเธอไม่สามารถเล่นได้ เสียใจนี่คือความรู้สึกในใจของหวงปิงปิงในเวลานี้เห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนของเขานั้นสูงกว่าของฝ่ายตรงข้ามมากแต่เขามักจะประสบกับโชคร้ายที่อธิบายไม่ได้การเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ เจ้ามาจากตระกูลจิ้งจอกสวรรค์หรือไม่หวงปิงปิงตะโกนอย่างรวดเร็ว ถังซานยังคงใช้ค้อนในมือของเขาทุบและโจมตีและภายใต้อิทธิพลของวิธีค้อนสะบั้นปั่นป่วนเขาได้ทุบข้ามพื้นผิวแต่หวงปิงปิงมักจะตั้งค่าความสามารถในการปรับสถานะของเขาและเธอถูกบังคับให้ถอยหนีจากแรงกดดันของถังซานและอู่ปิงจี้ในระยะไกลก็ตกตะลึง คำว่าดีและไม่ดีควรเพิ่มเข้าไปในเขตแดนสองขั้วของถังซานผลกระทบของเขตแดนขั้วที่ดีและไม่ดี ดียิ่งขึ้นไปอีกแม้แต่หวงปิงปิงซึ่งเป็นขุมกำลังระดับพระเจ้าก็ยังได้รับผลกระทบอย่างมากจากเขตแดนนี้ซึ่งยังคงอยู่ในสถานที่ที่ภูมิประเทศเป็นที่ราบและไม่มีตัวแปรมากเกินไป